รถออกไปก็จะมีเพื่อนๆมาประกบกันแล้วก็วิ่งตามหาซึ่งยังไม่รู้เลยนะว่า เป็นท่าเรือพิบูลหนึ่ง หาเองเพราะเราไม่ได้รู้จักปากกติก กติกเอางี้แอนนารู้จัก เอ่อ การโพสโพสหนึ่งในเพจนางงามอันเนี้ยพี่ก็สงสัยว่าคนโพสคนนั้นคือใครแต่มันถูกลบไปแล้วนะ
ไม่แม่หนูมีแม่รู้จักเขาไหม เขาบอกเขาเป็นกู้ภัย
รู้จักใครอ่ะ
ไม่รู้หนูก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
เธอแคปไว้เหรอ
แค่ว่า
อ่าจะตามหาตั้งนาน เพราะมันถูกลบ
ใช่มันถูกลบ
แป๊บเดียวเองนะ
สามเขาแจ้งอะตอนสามทุ่มสี่สิบสาม
เนี่ยคนเนี้ยคือใคร
แล้วบอกแล้วบอกว่าวนหามาแล้วสิบห้านาทีก็ต้องย้อนกลับไปคือตกตั้งแต่สามทุ่มยี่สิบเก้า
เนี่ย แอนนา
เห็นจากอันนี้
อันนี้
อือหือ
แล้วพยายามติดต่อกติกกติกไม่รับติดต่อโมโมไม่รับเลยถามพี่
ไม่รับหรือปิดเครื่อง
ก็คือมันปิดเครื่องคือเหมือนไม่รับเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งอะคือติดต่อไม่ได้อะ
มันมันมันต่างกันนะแม่พอจำได้ไหมว่ามันเป็นเสียงแบบว่าฝากข้อความหรือมัน
โห เอางี้โทรหา
ไม่รับ
เพราะแอนนาทักไลน์พี่ยังไม่รู้เรื่องพี่ยังไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเลยด้วยนะเพราะพี่ไม่ได้โทรไปเลย รู้แค่ว่า พุดเดิ้ลน่ะโทรมาตอน ห้าทุ่มกว่าๆไปแล้วว่าเกือบเกือบเที่ยงคืนแล้วว่าว่าเจ๊ โมตกเรือเหรอพี่บอกว่าโมไม่บ้าเปล่า fake news หรือเปล่าเพราะช่วงนั้นนะถ้าใครได้ดูข่าวเนาะจะมี fake news เยอะมากคนนั้นท้องตกลูกตายหรืออะไรเงี้ย เราก็ไม่เชื่อเลยแล้วบอกว่าโมไม่ใช่คนโง่ขนาดว่าเดินแล้วตกเรือขนาดนั้นอืมเราก็เลยแบบเอ๊ะแปลกๆก็เลยไม่ได้คิดอะไรก็เลยขึ้นห้องไปปกติกำลังจะเปลี่ยนเสื้ออะไรเลยเสร็จปุ๊บแอนนาบอกว่าเธอโมตกเรือจริงๆไปหน่อยเพราะกติกรับสายแล้วเพราะเป็นช่วงจังหวะพอดี เหมือนแอนนาพยายามโทรทั้งกติกโมนพี่ไม่แน่ใจว่าปิดเครื่องหรือไม่รับสาย
แต่พี่แอนนาต้องจำได้ถูกไหม
ถูก
อืมต้องไปถามพี่แอนนาว่าสรุปว่าเสียงมันตื้ดๆหรือว่าเป็นเสียง
ใช่ เออเพราะว่าสุดท้ายคนที่ติดต่อทางฝั่งนู้นนะคือพี่แอนนาพยายามโทรย้ำโทรย้ำโทรย้ำอ่ะเพราะว่ามันรู้เรื่องข่าวจากตรงนี้คือพี่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าพี่แอนนาเห็นตอนช่วงกี่โมงเนาะเพราะว่าของเขาเขาชอบไลฟ์สดตอนประมาณสองทุ่มสามทุ่มถ้าใครเคยดูไลฟ์สดในช่วงนั้นน่ะเขาจะไลฟ์ขายของขายของเสร็จอะเขาถึงจะเริ่มมาเช็คมือถือละว่าเป็นยังไงไงแล้วเขาเห็นอันนี้แล้วเขาก็เริ่มถามกันแล้วเขาก็เลยโทรสุดท้ายโทรจนกติกรับกติกเลยบอกว่าเธอรู้ได้ยังไง
อืมแล้วพอพี่แอนนาบอกว่าเฮ้ยพี่ฮิปต้องไป
อืม ก็บอกพี่ไปบอกว่าพี่โทรไปเช็คหน่อยเพราะพี่ขับรถเร็วสุดบ้านพี่กับบ้านพี่อาพี่บ้านพี่นาไกลกว่าในตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
พี่ถ้าตำรวจ ถ้ามีหมายหมายจับอะหมายถึงว่าขับรถเร็วอะขอโทษด้วยขับร้อยสามสิบจากลาดพร้าวร้อยหนึ่งผ่าไฟแดงทุกไฟ เธอจากลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะไปพระรามเจ็ดเธอคิดว่าฉันเร็วแค่ไหนอะฉันถึงสิบห้านาที
กี่นาที โอ้โห
เธอฉันตกใจฉันหายวาบมากว่าแบบเกิดอะไรขึ้นวะอะไรอย่างเงี้ยและก็วนอยู่อย่างนั้นนะเกือบครึ่งชั่วโมงเพราะวนแบบคนบ้าเลยไม่รู้จุดจนพี่เริ่มแบบเพื่อนเช็คว่าเธอณตอนเนี้ยมันมีข่าวอันไหนลงบ้างมันเลยไปเห็นถ้าพี่จะไม่ผิดไม่ทีวีพูก็
ไม่รู้จุด
ก็ เออผู้จัดการปะ ไอ้ภาคอ่ะ
Manager เอาเอา
เออ
คมชัดลึก
เออตอนนั้นนะเขาไลฟ์กันอยู่สองคนพี่ไม่แน่ใจนะแต่รู้ว่าตอนนี้อยู่ท่าพี่หนึ่งท่าพี่บัวหนึ่งพี่เลยขับรถไปท่าพี่บัวหนึ่งคำแรกที่พี่ถามถึงท่าเรือคือกติกอยู่ไหน น้องยังงงเลยว่าใครคือกติกกติกคือใครน้องไม่รู้จัก
อืม
เออจนน้องพี่นุชตามมาบอกว่าแม่พี่พี่เออพี่เบิร์ดหรือพี่ติกเนี่ยส่งมาว่าอยู่ตรงนี้นะน่าจะเป็นพี่ติกส่งมาอยู่ตรงท่าเรือนี้
แล้วแล้วพี่นุชเนี่ย คนที่ชื่อนุชเนี่ยรู้จักกับพี่เบิร์ตกับพี่กติก
เขาไปใช้แต่งหน้าเขาไปใช้แต่งหน้าประจำพี่โมอยู่แล้วเขารู้เขาสนิทกันเลย
อ๋อก็เลยรู้ location
คืออย่างนี้ ส่วนใหญ่คนที่พี่โมทำงานด้วยจะเป็นเพื่อนกัน อย่างพี่รุธเขาอยู่แก๊งชั้นสอง อืม
อืม
คือมันเป็นแก๊งเดียวกันหมดเขาก็จะสนิทกันหมดเลย
อ่ะเสร็จปุ๊บพอพี่นุชมาเสริมทัพกับแม่แล้ว
อ่าพอดูปุ๊บพี่ก็เลยโยกไปอีกท่าเรือหนึ่งก่อนไม่ใช่ท่าเรือที่พี่อยู่กันตอนแรกนะเป็นท่าเรือหนึ่งซึ่งก็ไปเจอพี่เบิร์ดที่ตะโกนอยู่กับ
อืม
กู้ภัย
อ่ะ
ถามพี่เจอยังครับ ถามอย่างเงี้ยตลอดตะโกนแล้วพี่เลยถามว่าอ้าวพี่เบิร์ดไม่มีใครอยู่บอกไม่รู้มาก็อยู่คนเดียวอะไม่เจอใครเลย เออเขาก็ตะโกนอย่างนั้นตลอดจนพี่ไลน์หาพี่กติกมั้งพี่โทรหาไลน์หาจน ถ้าจำไม่ผิดอะเขาตอบมาแล้วเขาก็ส่ง location มามันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่พี่อะไปอยู่ที่อู่ต่อเรือซึ่งมันอยู่ข้างๆกันมั้งมันออกจาก ท่าเรือนั้นขับไปนิดนึงอะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพอดีเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปก็จะเจออู่ต่อเรือแล้วก็แล้วก็ประจันหน้าเจอกับทั้งปอทั้งโรเบิร์ตทั้งพี่แซนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาถามเลยว่าคุณเป็นใครพี่ก็บอกผู้จัดการพี่ก็เลยถามพี่กติกอยู่ไหน
อืม อืม
เออเขายังถามอีกว่าคุณเป็นใครพี่ก็ถามว่าพี่กติกอยู่ไหน
เออ
เออพี่เขาก็บอกเขาก็ชี้ข้างในพี่ก็เลยวิ่งไปกับเพื่อนทั้งหมดอะวิ่งไป แล้วก็ถามพี่กติกครั้งแรกว่าเกิดอะไรขึ้นดูแลกันยังไงมันถึงตกท่าตกน้ำขนาดนั้นเออเขาก็เลยตอบว่ากูไม่รู้เข้าใจว่ากูไม่เห็นกูไม่รู้
อืม อ๋อ
เขาก็พูดแต่คำเนี้ย
อืม
มันก็ไม่ได้คำตอบเลยแต่ก็อายังไงต่อ
แสดงว่านะวันนั้นแม่ได้เจอทุกคนบนเรือทั้งหมดห้าคนหมดเลย คุณแซนคุณกติกคุณปอคุณจ๊อบคุณโรเบิร์ต
อ่าพี่ไม่เจอจ๊อบอันเนี้ยเอาที่พี่จำได้เจอที่อ่ะที่พี่จำได้เลยนะมีพี่ปอนแน่มีพี่แซนแน่มีกติกแน่ๆเนี่ย
อ๋อแต่พี่จ๊อบกับโรเบิร์ต
แต่แต่พี่โรเบิร์ตเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าพี่เห็นไหมเพราะพี่จำไม่ได้เพราะตอนนั้นมันช่วงแบบชุลมุนมากอะ
แล้วคนที่ถามว่าคุณคือใครคือใคร
พี่ปอ
อ๋อ
แล้วก็เดินมาถามอีกหนึ่งคำถามคือพี่แซน
อ๋อสองคนก็เดินมาถามพี่หมดเลย
เออคือมันถามคนละรอบอะ
อืม
ปอเดินมาถามว่าคุณเป็นใคร
อืม
เออแล้วแซนก็เดินมาตอบว่าคุณเป็นใครฉันตอบคำถามสองรอบอืม
เออ วันนั้นเหมือนมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นไหมแม่เหมือนเราได้ยินมาว่าเหมือนพี่ปอโชว์โทรศัพท์ให้ดูว่าผู้กำกับโทรมาแล้วบอกว่าให้บอกทุกคนบอกบอกเหมือนกันนะ
อืม อืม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 
ว่าแตงโมตกท้ายเรือ
อืม อืมอืมใช่
มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงๆใช่ไหม
มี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 
แสดงว่ามีผู้กำกับโทรคุยกับพี่ปอจริง
พี่ไม่รู้ว่าเขาคุยกันไหมนะแต่เขาแค่แค่โทรโทรมานี่คนนี้อย่างนี้นะเราต้องบอกอย่างนี้อย่างสามสี่ห้า
ๆเอาตอนนั้นแม่งงไหมว่าทำไมต้องเตรียม
นี่ไง คำคำแรกเลยก็ คือคำถามว่าคือคือบอกทำไม
แล้วทำไมต้องเตรียม
แล้วจังหวะช่วงจังหวะเวลาที่เขาโทรมาเป็นจังหวะที่มีข่าว ว่าพบคนคล้ายแตงโมตะเกียกตะกายขึ้นมาตรงฝั่ง
อ๋อ
อันแรกเลยมันเลยทำให้พี่โอเคตอนนี้พวกเราหยุดก่อนเดี๋ยวเราอะไปดูซิว่าไอ้นั่นอะจริงไม่จริงเพราะตอนนี้เหมือนให้ทุกคนอะช่วยกันเช็คและเพื่อนพี่โมหนึ่งคนอะเขาเป็นปอเต็กตึงไม่ใช่ปอเต็กตึงเป็นกู้ภัยใช่ไหมเป็นกู้ภัยเขาก็จะแบบ นึกออกปะกู้ภัยเขาก็จะรายงานกันอะแล้วบอกว่าเออพี่ลองไปเช็คกันก่อนผลัดกันไปช่วยกันเช็คช่วยกันตามหาว่าพี่โมอยู่ไหนเพราะณตอนนั้นยังมีหวัง
อืมเอาจริงๆพี่ปอไม่ได้รู้จักกับพี่ฮิปโปมาก่อน
ไม่รู้จักเลย
ทำไมเขาถึงกล้าพูดคำว่าทุกคนพูดเหมือนกันนะ ทั้งๆที่พี่ฮิปโปก็ถือว่าเป็นคนนอกไม่ได้อยู่ในแวดวงในการตกเรือด้วยกันอะ
พี่ไม่รู้ณ ณตอนนั้นน่ะ มันอาจจะเป็นอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเออจะต้องแจ้งอะไรหรือเปล่าอันเนี้ยไม่รู้เลยเพราะอยู่อันเนี้ยมันเป็นคำถามคาใจที่โชยกูดูทำไมวะ อ่ะพูดแบบตามภาษาเราอะโชยกูดูทำไมวะ หรอวะ แล้วมันมีคำว่าแล้วแล้วไงต่ออ่ะแล้วกูจะต้องรู้เรื่องนี้ไหมใช้คำนี้
อืม
เออ
ทีเนี้ยตอนนั้นเราก็เริ่มเอ๊ะแล้วว่าเอ๊ะสรุปว่ามันอุบัติเหตุจริงไหมถ้าอุบัติเหตุจริงทำไมต้องมีการเตรียมกันด้วยถูกไหมตอนนั้น
คือเขาเป็นคนพูดหมดเลยนะว่าแบบเดี๋ยวเรานะต้องบอกว่าเราเนี่ยคือข้อมูลจริงนะเราขับเรือเท่านี้มีคำพูดข้อมูลจริงมีข้อมูลจริงอ่าและเข้าใจก่อนคือพี่พอเขาบอกว่าขับเรือพี่ก็เลยเอ๊ะไงว่าอ้าว
ไหนแม่เล่าให้ฟังนิดนึงว่า
ไม่ได้ได้ไม่ได้เรือสำราญหรอ
อ๋อ
คือในความตอนนั้นพี่เข้าใจว่าเป็นเรือสำราญเพราะโมอาจจะแบบอ่ะไปเยี่ยวแล้วก็แบบเออไปแล้วแบบพลัดตกเรือกำลังเดินขอบเรือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นเรือใหญ่เนาะ จนจนแบบเนี่ยเราขับเท่ากับแปดสิบน็อตพี่ก็เลยเอ๊ะไงว่าอ้าว มึงไปเรือสปีดโบ๊ทกันหรอหรือมึงขับเจ็ตสกีหรืออะไรกันหรอวะ มันถึง งงมันถึงงงเริ่มงงแล้วไงณตอนนั้นน่ะ
พี่โป้ผมอยากรู้ว่าในวันนั้นเนี่ยเขามีการเตรียมเรายังไงบ้างมี
ไม่เตรียมเลยเลย
ไม่ที่เขาบอกหนึ่งสองสามให้บอกกับทางตำรวจ
เอออยากรู้ว่าพี่ปอใช่ว่าพี่ปอพูดอะไรบ้าง
อ๋อที่เขาบอกที่เขาตะโกนบอกใช่ไหมว่าเราอะขับเรือปกติแล้วโมอะขับเรือพี่จำไม่ได้ว่าจำนวนเลขแปดสิบน็อตเก้าสิบน็อต
แปดเนาะแปดเนาะ
แปดน็อตใช่ไหมเออสักอย่างอะเขาบอกขับเร็ว
อืม
และคราวนี้โมอะ ก็ไปเยี่ยวท้ายเรือแล้วพลัดตกเรือนี่คือความจริงที่เราต้องบอกเขาอ่ะ
อ่าแล้วทำไมต้องเน้นคำว่านี่คือความจริง
เออทำไมต้องเนียนเออ
เออนี่ไงอ่ะ ฉันก็เลยฉันก็เลยอย่างเงี้ยอะไรนะแปลกๆเลยอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะแม่
อืม
อาเคลียร์เรื่องนี้ไปมีอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนก็ยังคาใจว่า
ผู้ใหญ่เหรอ
ไม่ใช่แม่โทรหาแม่แตงโมทำไมพี่ฮิปโทรหาแม่แตงโมทำไมว่า
อ๋อ อ่ะ
ไม่ให้สัมภาษณ์นักข่าวอ่ะหลายคนคาใจแม่เคลียร์ตัวเองเลย
อ่ะ เคยเคลียร์ไปแล้วรอบนึงด้วยนะ
เคลียร์อีก
วันนั้นเคลียร์อีกหนึ่งรอบ
อ่ะ
ประเด็นเลยนะพี่ไม่อยากให้แม่ให้ข้อมูลสื่อผู้สื่อข่าวผิดเราเป็นนักข่าวเราอยากได้ข้อมูล แม่ก็เริ่มพูดไปเรื่อยถูกไหมดังนั้นเลยบอกว่าแม่อย่าเพิ่งให้สัมภาษณ์สื่อนะแม่มาฟังเรื่องจากหนูก่อน หนูคือคนเดียวที่ไปเจอทุกคนมาหมดแล้ว
อืม
แม่มาฟังไทม์ไลน์หนูก่อนฟังเสร็จปุ๊บแม่เข้าไปสัมภาษณ์สื่อ
อ่า
เออแค่นั้นเลยจุดประสงค์หลักเพราะนะตอนนั้นแม่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยดังนั้นพวกพี่คือกลุ่มแรกที่รู้ว่าพี่ไปเจอตรงนี้นะกติกพูดแบบนี้นะเหตุการณ์เป็นแบบนี้นะแม่มาเจอแบบนี้นะหนูรู้แบบนี้นะหลังจากนี้แม่ให้สัมภาษณ์สื่ออะไรไปเลยเราไม่ติด
อืม
เราเขาบอกว่าก่อนที่ไม่ให้เราเราสื่อมวลชนน่ะเราจะข้อหนึ่งที่เราอยากอยากรู้ความจริงดังนั้นแม่ต้องมาดูข้อมูลจากหนูก่อน แล้วแม่เข้าไปสัมภาษณ์สื่อ
แต่มันมีอันนึงแบบเจอน้องโมแล้วเหรอเจอน้องโมแล้วเหรออ่ะเรา
มา <laughs> ไม่ได้มันเป็นเรื่องตลกสำหรับพี่นะพี่บอกว่าแม่ขาตอนนี้แม่อย่าเพิ่งให้สัมภาษณ์สื่อนะแม่มาฟังเรื่องจากหนูก่อน อันแรกตอนนี้แม่ต้องมาที่ท่าที่หนูอยู่นะเพราะว่าพี่พี่หัวหน้าชุด เขาก็บอกว่าผู้ใหญ่คนไหน พี่หัวหน้าชุดบอกว่าโมจะขึ้นมาลักษณะไหนก็ตามจะเป็นหรือตายเขาจะมาขึ้นท่านี้
อืม
ก่อนหกโมงเช้า พี่บอกว่าแม่ต้องมาตรงนี้ก่อนนะไม่ว่าจะเจอโมหรือไม่เจอโมแม่เลยพูดคำว่าเจอน้องแล้วเหรอ ฉันเหนื่อย <laughs> คือเข้าใจนะว่าเขาตกใจอ่ะเออฉันก็เลยแบบอ่ะแม่ใจเย็นนะเดี๋ยวตอนนี้หนูให้เพื่อนหนูไปรับนะแล้วแม่มาตรงนี้มาตรงนี้ก่อนอย่าให้นักข่าวตามเหตุที่พี่ไม่อยากให้นักข่าวตามเพราะโป๊ะนั้นเป็นโป๊ะเดียวที่ใกล้ถนนที่สุดจากโป๊ะห้าสิบ ห้าสิบเมตรหรือร้อยเมตรอะถึงถนนเลยถ้าเทียบกับโป๊ะพิบูลหนึ่งอะกว่าจะถึงถนนและกว่าจะออกซอยมันใช้เวลาถูกต้องปะแต่อันเนี้ยโป๊ะเนี้ยคือปึ๊ะปึ๊ะแล้วถึงเลยคือโป๊ะพิบูลสองถ้าหนูเคยไปหนูจะน่าจะเคยเห็น
อืมเคย
สั้นมากนิดเดียวเองแล้วถึงถนนเลยเขาเลยเลือกโป๊ะเนี้ยเป็นโป๊ะเดียวที่ถ้าโมจะขึ้นมาไม่ว่าจะสภาพไหนหรือเจอมาในแบบไหนอ่ะเนี่ยคือสิ่งที่ต้องถึงโป๊ะนี้เท่านั้นเพราะโป๊ะนี้เร็วที่สุดออกถนนแล้วถึงโรงพยาบาลไวกว่าที่ไปโป๊ะนู้น ข้อสองพี่อยากให้แม่มาโป๊ะนี้เพราะแม่คือคนเดียวที่เป็นคนตัดสินใจว่าโมจะต้องเจาะคอโมจะต้องทำอะไรไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่เบิร์ดไม่ใช่ใครเลยเพราะพี่ไม่ใช่ญาติพี่เป็นแค่เพื่อนดังนั้นน่ะเวลาพี่คุยกับหัวหน้าชุดเขาก็ถามว่าคุณเป็นใคร เป็นเพื่อน แล้วไงต่อเพราะอีกอย่างหนึ่งที่รู้ข้อมูลชุดนี้เพราะว่าเพื่อนพี่โมอย่าลืมเพื่อนพี่โมอ่ะที่เรียนรังสิตด้วยกันน่ะเขาเป็นกู้ภัยเขาก็เดินเข้าไปคุยกับกู้ภัยกู้ภัยถึงกู้ภัยแล้วเขาก็บอกว่าเจ๊ตอนนี้พี่เขาบอกมาหนึ่งสี่ห้านะดังนั้นแม่ต้องอยู่ตรงนี้นะเพราะแม่ต้องเป็นคนตัดสินใจเรื่องราวมีแค่นี้เลย
อืมโอเคก็ถือว่าเคลียร์เนาะ
อืม อืม <laughs> ฉันบอกว่าไม่มีอะไรเลยเออแต่เราเข้าใจด้วยนะว่าแม่อาจจะมีความแบบตกใจอ่ะลูกสาวอ่ะก็คงมีความแบบ ฟังไปเรื่อยอ่ะแล้วก็พูดออกมาเลยอ่ะบอกทำไมคะทำไมแม่ถึงพูดไม่ได้บอกแม่ใจเย็นนะแม่ต้องมาฟังข้อมูลจากหนูก่อนแค่นั้นเลยอืม
ตอนนี้แก๊งเพื่อนเราสี่คนพี่แอนนาพี่พุดเดิ้ลพี่ฮิปโปและพี่โมอามินาแตกคอกันไหมแม่เพราะแต่
ไม่มี
แต่ละคนก็คือเหมือนแบบพูดคนละแบบคนละอย่างแบบ
หรอ
ใช่เหมือนเหมือนพี่โมอามินาก็บอกอืมไม่ไม่สงสัยแล้วไม่อะไรแล้ว
คือเอางี้คำว่าไม่สงสัยคือพวกพี่อ่ะหายคาสงสัย ด้วยเหตุเพราะอะไรปะ ข้อมูลพี่ก็รู้กันเอง พี่พิสูจน์กันเองที่เราเห็นว่าเขาไปลงเรือทำทำมาแล้ว ทำมาหมดแล้วยื่นทำมาหมดแล้ว มันเลยมันเลยเป็นการที่พี่พิสูจน์กันเองหายสงสัยกันเองซึ่งข้อมูลชุดนี้ที่พี่รู้ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าพี่สมมติพี่พูดไปพี่ก็ไม่รู้ว่ามันถูกหรือเปล่าคำถามพี่ได้ข้อมูลจากไหนชาวเน็ตทุกคนเพื่อนทุกคนสื่อกันเองวิเคราะห์ตั้งสมมติฐาน แล้วคือประเด็นน่ะพี่พวกพี่มีอาการคือตื่นมาทุกวันพร้อมกับคำถามที่ว่าเพื่อนกูตายยังไง มันเลยทำให้พี่คาใจอยู่ตลอดกับการทุกการตื่นว่าอีโมเป็นไงวะมันตายไงวะมึง มันวนอยู่อย่างเงี้ยเป็นเวลาเกือบสองสามเดือนน่ะ และพี่ใช้ชีวิตต่อกันไม่ได้เว้ยมันเหมือนมันไปไปต่อกันไม่ได้อะมันก็จะวนกลับมาลูปเดิมอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยตลอด จนเคยพี่มีอาการคือตื่นทุกสองสามชั่วโมงพร้อมกับว่าเจอโมแล้วหรอเจอโมหรอเหมือนพี่จะเป็นบ้า เพราะมันอยู่ภาวะที่มันตกใจอยู่ตลอดเวลา จนอ่ะโอเคสรุปคือเราอะช่วยกันหา ตั้งสมมติฐานกันเองวิเคราะห์กันเองและน่าจะจบกันเองมันเลยมันเลยเป็นคำว่าสิ้นหาสงสัยเพราะพี่ต้องเดินหน้าต่อณตอนนี้พอมันถูกรื้อมาใหม่อ่ะมันก็เลยทำให้เราโอเคถ้ามันถูกรื้อใหม่มันก็จะมีคนที่มาช่วยเราในการพิสูจน์ความจริงอีกเพราะด้วยแรงกำลังเราเราไม่ได้มีแบ็คไม่ได้มีอะไรไม่ได้เราคือคนธรรมดาคนหนึ่งเราคือสื่อมวลชนคนหนึ่งด้วยซ้ำเราคือคนทำงานในวงการบันเทิงคนหนึ่งอะ เราทำอะไรไม่ได้มากกว่านอกจากการที่คิดไปเองเออเองและจบเองแค่นั้นเอง
พี่ปอครับแล้วในวันนั้นนะที่เรามีการจำลองหรือว่าทดสอบกันเองอ่ะผลลัพธ์มันออกมายังไงพี่
เธอไปไปไปไม่ได้เลย เอาง่ายๆนะคือพี่อะถึงขั้นว่าซื้อตุ๊กตายางกันเลยอะ
อืม
มีตุ๊กตายางน้ำหนักขนาด ส่วนสูงเท่ากับพี่โมเลย
ครับ
เพราะเราคงไม่เสี่ยงที่กระโดดลงไปเนาะเพราะทุกเราเราจะเข้าใจว่าการโดดน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาโดยไม่มีเครื่องช่วยป้องกันอันตรายแค่ไหนมันก็เลยเป็นการที่อ่ะโอเค ลองตุ๊กตายางและโยนเหมือนที่นักข่าวในเมื่อสามปีที่แล้วทำคือโยนเนื้อหมูถ้าใครจำได้นะคะโยนเนื้อหมูเราเลยโอเคใช้ตุ๊กตายางโยนลงไปอะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วตอนนั้นนะยังไม่ได้ทำด้วยเหตุเพราะอะไรไหมไม่ได้เครื่องยนต์ที่ถูกต้อง
อืม
แค่นั้นเองคือเขาไม่ได้ปล่อยให้เช่าอ่ะ
อืม
มีเรือไหมมีเรือแต่ไม่มีเครื่องยนต์แค่นั้นเองในเมื่อไม่ปล่อยให้เช่าเรา คือเอางี้กระเทยดูโคนันน่ะเราจะรู้ว่าทุกอย่างต้องถูกต้องเช่นเครื่องยนต์ถูกต้องเรือถูกต้องน้ำหนักตัวที่โดนไปถูกต้องมีสองอย่างถูกต้องแต่แค่เครื่องยนต์ไม่ถูกต้องเพราะเขาตามตามที่เขาให้การคือแปดน็อตเราก็ต้องขับแปดน็อตเท่ากับเขาถูกปะแต่แล้วนั้นนะพอไม่ได้โยนมันก็ไม่ได้โยน
อืม
อืม
พี่ฮิปโปจำได้ใช่ไหมที่วันหนึ่งพี่แอนนาเปิดไลฟ์คุยกันสี่คนแล้วบอกว่าหน้า
อืม
โมเหมือนคนหลับไป มัน
เหมือนหลับ
มันจะเหมือนหลับได้ไงแม่เราก็เห็นอยู่ว่าตา
คือพี่เห็นภาพพี่เห็นภาพตอนที่เขาพลิกครั้งแรกก่อนที่ตาจะปูดอะก็เหมือนหลับไปปกติ
ถลนข้างอ่ะ เอ้าเหรอ
เหมือนหลับเหมือนเอาในความเขาพี่มองภาพแค่แบบมันไม่ได้มองแบบนานน่ะก่อนที่ทุกอย่างมันจะมันจะเลิกตามาทั้งหมดณตอนนั้นนะเธออาการคนเสียใจมันไม่ได้สังเกตแบบ คือเธอฉันพูดไงดีวะ เราเห็นเพื่อนเราอะตายอะเราเพิ่งคุยเมื่อวานเนี้ยเธอแล้วมันเห็นว่าแบบ สภาพเพื่อนอะเราไม่อยากมองเลยอะ มันไม่อยากมองจริงนะแต่แขนขาสวย
อืม
ปกติเลย
แต่หน้าไม่เหมือนคนหลับนะแม่
หน้ามันคือคืออาการเอางี้ตามที่พี่เข้าใจตามคำอธิบายของนิติเวชเนาะ
อืม
อาการมันเหมือนเป็นแก๊สมันดันอะตามันจะถลนออกมาปกติและลิ้นก็จะจุกปากปกติเขาว่าเขาบอกกับพี่อย่างนี้นะ
ใช่ตามันต้องถลนเท่ากันสองข้างแต่ปรากฏว่าตาพี่โมอะมันปิดข้างนึงถลนข้าง
ใช่ แต่พี่ไม่เห็นปิดข้างหนึ่งว่ะตอนพี่เห็นคือมันถลนออกมาสองข้างแล้วที่นิติเวชนะ
อ๋อคือแม่ไปดูทีหลัง
ที่นิติเวชตอนที่พี่เห็นน่ะคือเขาคุมหน้าไปหมดแล้วไง
โอเค ไม่ได้ไม่ได้ตอนขึ้นมาสดๆอืม
ถูก คือตอนสดๆอ่ะพี่มาถึงอ่ะคือพี่ยืนร้องไห้แล้วแล้วเห็นเขาปิดแล้วเพราะพี่อยากขอร้องทุกคนว่าอย่าเพิ่งถ่ายตอนที่เขาเป็นอย่างนี้นะ
โอเค
พี่เลยไม่รู้ว่าไอ้ภาพอีภาพชุดที่มันพีคมามันหลุดมาจากไหนแต่พี่เคยเห็นภาพชุดนี้
อืม
คือเห็นมาเขาหลับปกติเลยนะภาพที่พี่เห็นน่ะ
อืมอืม
เออพี่ก็เลยไม่รู้ไงว่ามันมาอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าณตอนนั้นใครถ่ายแต่เห็นไหมเห็นจากโซเชียลมีเดียแหละแล้วบอกทำไมภาพอันเนี้ยกูไม่เห็นวะ
มันเป็นตอนแรกเลยตอนขึ้นมาเลย
เอออันเนี้ยพี่ไม่เห็นจริงๆนะภาพไอ้ชุดเนี้ยจนพี่เห็นแล้วสุดก็ตกใจก็แบบอ่ะ
แต่พอเห็นแล้วตกเห็นแล้ว
ทำไมชุดนี้กูไม่เห็นวะแค่นั้นเอง
อืม อืมแล้วสรุปโทรศัพท์พี่โมมีกี่เครื่องคะแม่
เอางี้ก่อนเท่าที่พี่รู้เนาะเขาใช้เครื่องเดียว
อืม อืม
ที่เขามีอยู่นะแต่เขามีอยู่สองเครื่อง หรือสามเดี๋ยวก่อนอันนี้ พี่โมซื้อโทรศัพท์ใหม่ในวันอาทิตย์ ซื้อ iPhone รุ่นใหม่ของปีนั้น
วันอาทิตย์นั้นเลยเหรอ
วันอาทิตย์ไม่ใช่วันอาทิตย์นั้น อาทิตย์ก่อนหน้านี้อีกอะ พี่ไม่แน่ใจคือช่วงธันวาหรือพฤศจิกาเนี่ยพี่ไม่แน่ใจแต่พี่จำได้ว่าวันอาทิตย์เพราะพี่ไปซื้อกับเขา คือเขาเพราะพี่อะเพราะเพราะแอนนาบ่น มึงเปลี่ยนโทรศัพท์เนาะไลฟ์ขายของงานหน้าจอแตกไม่มีชิ้นดีจะขายของยังไงใครจะดูรู้เรื่องแล้วก็ติดเน็ตซะนางก็เริ่มปฏิบัติการไปซื้อโทรศัพท์ก่อนรุ่นใหม่ล่าสุดในช่วงปีนั้นเขาก็จะมีเครื่องเก่าสองเครื่องเครื่องเก่าเนี่ยเขาก็ยกให้พี่เบิร์ด
อ่า
ถูกไหมอีกเครื่องหนึ่งเขาก็ใช้พี่เห็นเขาใช้แค่เครื่องเดียวนะ อีกเครื่องหนึ่งคือพ่อแต่อยู่ที่บ้านนะ เครื่องพ่ออยู่ที่บ้าน
เท่ากับมีสามเครื่องมีเครื่องพ่อเครื่องหนึ่งเครื่องเก่าของตัวเองแต่ให้เบิร์ดไปแล้ว
อืม อืม
แล้วก็เครื่องที่ซื้อมาใหม่
ถูกและเครื่องพี่เบิร์ดหาย
ก็คือเครื่องที่
หลังจากพี่โมเสียแล้วหาย
ก็คือเครื่องพี่โมนั่นแหละที่เป็นเครื่องเก่าหรือเป็นโทรศัพท์พี่เบิร์ดไอ้เครื่องที่โทรศัพท์พี่เบิร์ดหาย
เครื่องเก่าพี่โมเนี่ยหาย
แล้วเขาเจอไหมสรุปเครื่องเก่า
ไม่เจอคือมันหายอ่ะมันหายไม่รู้หายไปไหนมันหายมันหายอ่ะ
อ๋อสรุปมันก็ไม่เจอเลยใช่ไหม
พี่ไม่แน่ใจว่าทำหาย ก็ไม่เจอเครื่องพี่เบิร์ดบ่นเสียดายอยู่ทุกวันเนี้ยว่าคือในเครื่องนั้นมันมีรูปพี่โมเยอะมากนึกออกไหมสามหมื่นสี่หมื่นรูปของเขาอ่ะมันมีมันมีรูปเขาอยู่
มันหายไปยังไงนะแม่
ไม่รู้ความทรงจำอ่ะไม่รู้ว่าเขาทำหายที่ไหนอ่ะแต่รู้พี่เบิร์ดทำหาย
พอพอจำได้ แล้วก็หาไม่เจอจนถึงตอนนี้
อืมเธอเหมือนเราลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องน้ำอ่ะ <laughs> มาตามหาไปก่อนไปขายแล้วอ่ะเออ
เออแต่คนที่เจอแล้วรู้ว่าเป็นโทรศัพท์พี่โมแล้วเอาไปนี่น่าตีเนาะ
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยหายคือเหตุการณ์หลังจากที่พี่โมเสียแล้วนะ
ใช่หลังเสียแต่หลังเสียไม่นานเนาะใช่ไหม
ไม่นานเดือนสองเดือนเองมั้งอยู่ในช่วงที่พวกเธอกำลังตามหาความจริงกันอยู่อ่ะเออ
ค่ะ โอเคไหม
นี่เลยไหมจ๊ะ
จะได้จะได้แบบให้ข้อมูลกับพี่
โอเค
ไม่ได้ไหมจ๊ะอันนี้หมดแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวมีอีก
อ่าขอคิดกัน
โอเค
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะแม่ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ฉันก็ไม่ได้
ค่ะ